สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชาบูชาทะเลกันอีกครั้งหนึ่งนะก็เป็นกิจกรรมที่มาอีกแล้วก็ จำไม่ผิด เมื่อต้นเดือนเนี้ยก็รู้สึกว่าจะมารอบหนึ่งแต่รอบนี้มาอีกแล้วก็ไม่รู้ว่า เดือนหนึ่งจะเอามา2รอบเลยเหรอปกติเนี่ยเดือนหนึ่งจะเอามาประมาณกลางเดือนรอบเดียวเดือนละรอบแต่เดือนเนี้ยเอามาแบบ2รอบเฉยเลยสำหรับเดือนนี้นะสำหรับในส่วนของเนี่ยกิจกรรมบูชาทะเลเนี่ยก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยโอ้โหทำไมเอามาไวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบช่วงนี้กิจก็แบบมั่วๆด้วยอะแบบ วงล้อก็แบบหลังๆก็เอามากลางเดือนแล้วก็งงเหมือนกันนะสำหรับกิจกรรมช่วงนี้ก็มั่วไปหมดเลยนะ วันนี้ก็จะมีอัปเดตมาก็จะเป็นบูชาทะเลกับนี่นะตรงฝึกสำนักนะตรงนี้จะเป็นกิจกรรมที่ใช้ ในแต้มหรือว่าเนี่ยผลึกมังกรเนี่ยเอาไปใช้แลกของทุกคนก็มาทำก็ได้นะ quest รายวันเนี่ยก็มาแลกของในร้านค้าเนี่ยก็จะมีพวกสมุนไพรเนี่ยนะบวกกำลังว่องไวแล้วก็ทองแล้วก็ พวกแบบสมุดเอาไว้สุ่มการ์ดแล้วก็เอา ลูกแก้วเอาไว้สุ่มพวกตัวละคร UR แล้วก็หินตีบวกนี่ก็มาแลกให้ครบนะสำหรับกิจนี้ก็เป็นกิจที่ดีมากสำหรับอีกกิจหนึ่งโอเคละเราจะมาดูในส่วนของกิจกรรมบูชาทะเลกัน ผมก็เนี่ยสุ่มไปแล้วแหละ180 ครั้งกับบูชาทะเลผมอัดไปแล้วแต่เสียดายไฟล์มันเสียนะไฟล์วิดีโอมันเสียผมก็เลยโอ้เสียดายมากเลยสุ่มไป180 ครั้งละเดี๋ยวนี้ก็จะมาสุ่มให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวไม่มีคลิปลงนะสำหรับวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแล้วกัน180ผมได้อะไรบ้าง ผมก็จะได้เนี่ยกล่องนี้1กล่องนะสำหรับกล่องอวยพรหรูหราเลือกเองเนี่ย1กล่องแล้วก็จะเป็นในส่วนของ กล่องอวยพรหายากนี่เลือกเอง2กล่องนะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้อีก1กล่องกล่องพัฒนาอาวุธเลือกเองเนี่ยก็จะได้2กล่องนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย180ได้แค่นี้จริงๆได้ทั้งหมด5กล่องนะเนี่ยพวกเนี้ยอันนี้1อันนี้2กล่องแล้วก็อันนี้2กล่องถ้าใจจริงนะวันนี้อยากจะได้กล่องนี้เยอะนะอยากได้ในส่วนของตรงนี้หินแดงชั่วร้ายเพื่อเอามาขึ้นรองเท้าแดงนะวันนี้ขออีกเนี่ยผมมีสุ่มอีกสักเนี่ย80เนี่ยขอสักกล่อง2กล่องก็ถือว่า happy แล้วนะขอให้มันออกแล้วกันนะสำหรับวันเนี้ยก็วันนี้ก็คือจากที่ผมสุ่มไป180เนี่ยที่อัดไปแล้วแต่ไฟล์มันเสียเซ็งมากเลยโอ้โหบอกเลยว่าเจ๊งนะไปวันนี้เราจะมาลุยอีก80กันไม่รู้ว่าดวงดีหรือเปล่าไปลุยกันเลยดีกว่า มาโลแรก โอ้โหโลแรกได้แค่4ไข่มุกนะ ไปลุยกันต่อ โอ้โหเค็มจัดโลนี้เค็มโคตร ไปโลต่อไป อุ้ยไม่ได้เลยดีๆเลยเหรอ อุ้ยผ่านไป8เอ้ยผ่านไป30แล้วนะ ยังไม่ได้กล่องอะไรเลยเหรอ โอ้โหได้ไข่มุกมา9จริงแต่ไม่ได้อะไรเลยอะ ไปกันต่อ อุ๊ยได้กล่องอะไรอะ โอ้โหได้กล่องอันนี้อยากได้กล่องไออีกอันไปอีกแบบนึงอะ ได้เป็นกล่องอวยพรหายากเลือกเองนะ โอเคถือว่าอย่างนั้นมันก็ออกให้เราโอ้แต่อยากได้อีกกล่องอะกล่องที่มีหินแดงอะเนาะไปอีก30โล ไปแบบไวๆเลย โอ้โหนี่เอายาวของรางวัลดูเยอะนะแต่เกลือทั้งนั้นเลย อีก2รอบสุดท้ายไป โอ้โหเกลือจัดเลยฮะรอบเนี้ย อุ้ยกดไม่ไปด้วย โอ้โห80รอบหลังเราเค็มจัด โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้โอ้โหเค็มจัดเลยอะ โอ้โหเปิดไป250ครั้งแล้วก็คือโอ้โหได้ของอย่างเกลือเลย ก็แบบไม่ค่อยได้อะรางวัลใหญ่ไม่ออกกันนะรอบนี้ดูดิ โอ้โหซึมว่ะรอบนี้โอเคประมาณนี้แล้วกันก็มาเปิดกิจกรรมบูชาทะเลของ รอบประจำเดือนก็ไม่ได้อีกเพราะว่าเดือนนี้มา2รอบก็มาเปิดให้ดูขำๆแล้วกันเพื่อนๆก็มาแชร์กันได้ว่าแบบดวงดีไหมอะไรไหมสำหรับในกิจบูชาทะเลก็มาแชร์กันได้นะว่าแบบ เปิดได้รางวัลใหญ่อะไรกันไหมดวงดีไหมก็มาขิงใต้คอมเมนต์หรือว่ามา แชร์กันได้ใต้คอมเมนต์สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย